สวัสดีครับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิร์ดทุกคนเนาะ เอฟ ซี บ่าวทองบ้านนี้ก็ สิพา เอฟ ซี ขึ้นรถไฟเนาะกลับสมุทรปราการเป็นเทื่อแรกของบ่าวทองมันตื่นเต้นหลายพี่น้อง ไป ไปชมนำกันพี่น้องเลย
สวัสดีครับ
ไอ้แพร่กษาสองคนครับ
สองคนนะครับร้อยสิบแปดบาท
ครับ ร้อยสิบแปดบาท ครับ นี่พี่น้องได้แล้ว ตั๋วรถไฟฟ้า เป็นครั้งแรกตื่นเต้นหลายพี่น้องติดตามเบิง นี่จะขึ้นจากไอ้ เส้นทางลาดพร้าวพี่น้อง
ครับขอบคุณมากครับ
สิไปจังหวัดสมุทรปราการ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ไป ไปทางไหนครับ
เดี๋ยวเข้าเข้าด้านในนะครับแล้วก็ขึ้นด้านบนครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไปตามพี่น้อง นี่พี่น้อง รถไฟมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เป็นครั้งแรกพี่น้องตื่นเต้นหลายอู้นี่ นี่มาแล้วมาแล้ว สุดยอดพี่น้อง
เกมมันตีบวกเลยเหรอ
นี่พี่น้อง รถถนนหนทางตึกสูงสูงสวยๆพี่น้อง ว้าว จะตึกใหญ่ๆพี่น้องเลย มาชมบรรยากาศ ตึกใหญ่ๆสูงๆพี่น้อง อ๋อพี่น้องเลย นี่ มาชมเบิ่งตึกใหญ่ๆ ว้าวพี่น้อง หรูหราอลังการเลย สุดยอด
আমরা এই সাইড না ওই সাইড না পুরো হতে পারি এক সাইডে বলে both side. Chittagong station, Chittagong.
นักท่องเที่ยวหลายขนาดพี่น้อง คุณนะป๊าดโถ บรรยากาศงามขนาดพี่น้องเอ้ยยามแลงคุณนะ มีฮอดน้ำพุ คุณ มันเป็นห้างอย่างน้อนี่บ่ทองก็บ่เข้าใจคือกัน คุณนะ รถก็หลายหลายอยู่ข้างล่าง วนๆอยู่พี่น้องเอ้ยคุณ คนคนก็หลายหลาย มันเป็นห้างอย่างสักอย่างเลยพี่น้องเอ้ย คน พามาชมบรรยากาศเนาะพี่น้องบนรถไฟฟ้า นี่ คนก็หลายหลาย นี่ตึกใบยก คน นี่เบิ่งตึก ว้าวพี่น้องตื่นตาตื่นใจอีหลีหรอนี่ เป็นครั้งแรก ที่มานั่งรถไฟฟ้านี่พี่น้อง ตึกใบยกสูงๆเห็นไหม มีแต่ตึกใหญ่ๆสูงๆพี่น้องเลยพูนนะป๊าดโถ สุดยอดพี่น้องเลย พูนนะ ตึกสูงขนาด
Yes, and the next, and then the next thing you said is that the population is measured by size because it's a massive, say, big population, the area is big.
ช้างสามเสียนพี่น้อง ช้างสามเสียน อยู่จังหวัดสมุทรปราการ ฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดแพร่กษาแล้ว ลงแล้วพี่น้อง นี่พี่น้อง ฮอดแพรกษาแล้วพี่น้อง วันนี้ก็สิย่าง เดินรอบๆนี่เนาะพี่น้อง โอ้บรรยากาศยามแลงก็งามนี่พี่น้องเอ้ย เนี่ยฮอดแพรกษาเรียบร้อย ป้าโถอันนี้ก็เป็นโรบินสันพี่น้อง โอ้ตลาดนัด เอา สำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี้แล้วเนาะพี่น้อง ถ้าผู้ใดมาคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองหน่อยเด้อพี่น้องสิ่งหนึ่งก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวทองเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็สั้นนี้แหละพี่น้อง สบายดี